สวัสดีครับ ครับจะมา ทดสอบนะครับ การกินกระแสไฟฟ้าของตัวกล้องติดรถยนต์ เจ็ดสิบ ไม Smart Dash Cam Pro นะครับ ว่าเขากินกำลังไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ เมื่อเขาทำงานเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเป็นการทดสอบอะแดปเตอร์นะครับของตัว เจ็ดสิบ ไม Pro แล้วก็ตัว เจ็ดสิบ ไม หนึ่ง เอส นะครับ ว่าสามารถจ่ายกระแสได้ตามที่ ข้อมูลระบุที่ตัวหรือเปล่านะครับ ตัวของ เจ็ดสิบ ไม Pro มีสองช่องใช่ไหมครับ ช่องหนึ่งอาจจะเผื่อไว้เมื่อเผื่อบางท่านอาจจะไปติดตั้งที่รถยนต์แล้วเสียบตรงช่องจดบุหรี่ก็เหลือหนึ่งช่องอาจท่านอาจจะสามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือของท่านสมาร์ทโฟนของท่านได้หรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะสามารถทำได้ไหมนะ นะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่นะตัวกล้องก็ นี่นะครับ กินกระแสไฟฟ้าอยู่ที่นี่นะครับ ประมาณหกร้อย หกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ เมื่อเปิดหน้าจอนะครับ แต่ไม่ได้เปิด Wi-Fi นะ Wi-Fi ไม่เปิดนะครับ แล้วถ้าเมื่อเปิด Wi-Fi ล่ะนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองลองนี่ก่อน ไม่เปิด Wi-Fi เดี๋ยวรอให้หน้าให้หน้าจอดับนะครับเขาจะกินกระแสไฟฟ้าอยู่ประมาณหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ผมเสียบโมดูลนี่นะครับ โมดูล จี พี เอส นะ กินกระแสไฟฟ้าอยู่หกร้อยนะครับ แต่ผม off ไว้อยู่ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็เท่ากันหกร้อยนะ ตามที่ผมเคยทดสอบก็คือเขาจะกินอยู่ประมาณนี้หกร้อย หกร้อยกว่านะครับ ไม่ถึงเจ็ดร้อยมิลลิแอมป์นะครับ อันนี้หน้าจอดับลงนะครับ หน้าจอดับลงกระแสไฟฟ้าก็จะลดลงหน่อย เหลือ เหลือห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ เหลือห้าร้อยมิลลิแอมป์กว่าๆถึงหกร้อยนะ เมื่อกี้หกร้อยกว่าเกือบถึงเจ็ดร้อยนะครับ เหมือนหน้าจอทำงานนะ เนี่ยลดลงมาเหลือแค่หกร้อยนะครับ ทีนี้เปิด เปิด Wi-Fi ถ้าเราเปิด Wi-Fi on ไว้ก็จะกินกระแสไฟฟ้าเยอะไหมนะครับ อันนี้ Wi-Fi Hotspot off ไว้อยู่นะครับ ผมจะทำการ on นะ on ไว้ ว่าเมื่อเราเปิด Wi-Fi ไว้เนี่ย บางท่านรีวิวก็อาจจะบอกว่ากินกระแสไฟฟ้าเยอะ ตัวเครื่องก็อาจจะร้อนอะไรอย่างนี้ป่ะ ก็ร้อนอยู่แล้วครับบางทีเราเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ก็ร้อนอยู่แล้ว เครื่องก็ พวกโมดูลชิป Wi-Fi ก็ทำงานนะ ปิดไว้ก็ได้นะครับ ไว้เชื่อมต่อค่อยมาเปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็กินเจ็ดร้อยเลย ขึ้นมาเกือบเจ็ดร้อยเลยเห็นไหมครับ ขึ้นหลักเจ็ดร้อยเลยนะครับ เจ็ดร้อยกว่าๆเจ็ดร้อยมิลลิแอมป์กว่าๆนะ เมื่อเปิด Wi-Fi ไว้นะครับ ก็กินเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มไปอีก นะครับ ทีนี้เมื่อจอดับลงก็เมื่อกี้ห้าร้อยใช่ไหม ทีนี้ก็จะเป็นหกร้อยแล้ว กินเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ครับ เห็นไหมเจ็ดร้อยกว่า เดี๋ยวรอรอหน้าจอ display ดับลงครับ นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณหกร้อยกว่าหกร้อยไม่ถึงเจ็ดร้อยเมื่อกี้แต่ถ้าหน้าจอทำงานก็เจ็ดร้อยนะ ประมาณนี้ครับก็ ก็แล้วแต่ท่านนะครับจริงๆก็แนะนำปิด Wi-Fi ไว้ก็ได้นะก็ลดลงประมาณหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะ เครื่องก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบ อะแดปเตอร์เขานะครับว่าเขาสามารถจ่าย กระแสได้สูงสุดเท่าไหร่นะทีนี้อันนี้ตัวกล้องการกินกระแสไฟฟ้าก็รู้แล้วนะครับก็ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วแต่นะครับห้าร้อยนี่คือปิด Wi-Fi ไว้หน้าจอปิดนะครับหน้าจอปิดนะหน้าจอไอ้ตัวนี้ screen saver เนี่ยปิดไว้นะครับถ้าเปิดก็กินอยู่ประมาณหกร้อยกว่าๆนะถ้าท่านเปิดหน้าจอไว้ตลอดก็กินอยู่หกร้อยกว่าๆนะครับแต่ถ้าท่านไปเปิด Wi-Fi ด้วยพร้อมหน้าจอด้วยก็กินประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับ แต่ถ้าท่านปิดไว้ก็นี่ก็จะกินอยู่หกร้อยกว่าๆถ้าท่านเปิด Wi-Fi ด้วยไว้นะ ลองอะแดปเตอร์นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ก่อน อันนี้ผมเสียบช่องนี่นะ ช่องสีแดงส้มเนี่ยนะครับช่องที่ว่าเขาสำหรับเสียบกล้องนี่นะครับ อ่ะ ก่อนนะครับ ให้กินกระแสไฟฟ้าที่หนึ่งแอมป์ก่อน ผมลืมผมลืมดูสเปคนะว่าเท่าไหร่นะ สองจุดสี่ แอมป์ ที่ช่องสำหรับจ่ายกล้องนะ สองจุดสี่ แอมป์ที่ช่องจ่ายกล้อง แต่ถ้าอีกช่องนึงเนี่ย ช่องที่ spare ไว้จ่ายได้แค่หนึ่งแอมป์นะอันนี้ผมให้กินหนึ่งแอมป์ไปก่อน ว่าจ่ายได้ไหมครับ จ่ายได้นะครับแรงดันไฟฟ้าไม่ตกนะ นี่ผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไปเรื่อยนะครับ ว่าเขาจะถึงสองแอมป์จริงไหมนะ ถ้าแรงดันไฟฟ้าตรงนี้ตกก็คือไม่ได้นะครับ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า จะถึง สองจุดสี่ จริงไหมนะครับ แรงดันไฟฟ้าเริ่มขยับขึ้นนะครับ จริงได้สามแอมป์เลยนะครับเนี่ย นะครับตัด ก็ได้ประมาณสามแอมป์นะตีคือคือประมาณเท่าไหร่ สามจุดสอง เหรอประมาณ สามจุดสอง แอมป์นะครับ สามจุดสอง แอมป์ ตีตีตีท้วนๆก็คือ สามจุดสอง แอมป์นะครับ ช่องนี้ ก็คือรวมๆนะครับรวมๆก็คือ สามจุดสอง แอมป์ นะ เสียบช่องนี้ทีนี้นะครับ ให้กินที่หนึ่งแอมป์นะ ได้นะครับ อันนี้ได้แค่หนึ่งประมาณ หนึ่งจุดหก อ่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก กับ สามจุดสอง อ๋อ เพราะฉะนั้นผมฟันธงได้เลยว่านะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เนี่ย ช่องสีส้มเนี่ยถ้าท่านเอาไปเสียบ กับตัวกล้องใช่ไหมตัวกล้องนี่นะครับ เนี่ย กล้องเขากินแค่เจ็ดร้อยมิลลิแอมป์แต่ตัวช่องสีส้มเนี่ยเขาจ่ายได้ถึงสาม สามแอมป์นะตีตีท้วนๆเลยคือสามแอมป์นะครับ ทีนี้เขาก็จะแบ่งแบ่งมาให้ช่องนี้แหละช่องตัวนี้จ่ายได้หนึ่ง หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ หนึ่งจุดหก แอมป์ช่องสีดำเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านสามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับที่หนึ่งแอมป์ ช่องนี้ได้เต็มๆเลยนะ ตามที่เขาระบุไว้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตามที่เขาระบุไว้เลยก็คือ ช่องนี้จ่ายได้ สองจุดสี่ แอมป์เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ช่อง ช่อง spare ที่เหลือไว้ดำๆเนี่ยจ่ายได้หนึ่งแอมป์นะหนึ่งแอมป์เต็มแสดงว่ากระแสเต็มเลย ทั้งสองช่องนี่กระแสได้เต็มเลย เพราะฉะนั้นท่านสามารถชาร์จมือถือได้เลยนะครับ ใช้เสียบกล้องแล้วก็ชาร์จมือถือได้พร้อมนะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือในรถยนต์ได้พร้อมเลยหนึ่งแอมป์นะ แต่ไม่มีระบบ Quick Charge Fast Charge นะครับตัวนี้ธรรมดาห้าโวลต์ธรรมดาห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะ ครับผมจะลอง ผมจะลองให้ดูเลยนะครับ ว่า จ่ายกล้องนี้นะครับ นะ ก็คือ ช่อง ช่องส้มนี้นะครับจ่าย กล้อง เจ็ดสิบ ไม Pro นี่นะครับอีกช่องหนึ่งผมจะไปชาร์จโทรศัพท์ ว่าเขาสามารถชาร์จได้จริงไหม นะ นะครับก็จะวัดกระแสไฟฟ้าด้วย นะ ผมก็จะชาร์จ Galaxy Note สี่ นี่นะครับ เก่าๆนะครับก็จะมาเสียบเข้าตัว เจ็ดสิบ mai Pro นะครับจ่ายไฟเลย นะ เห็นไหมครับ ก็คือ จ่ายได้ทั้งกล้องกล้องพออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สามารถจ่ายกระแสให้โทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย หนึ่งจุดหก โวลต์เอ้ย หนึ่งจุดหก แอมป์นะ ห้า โวลต์นะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเพียงพออยู่แล้วถ้าท่านจะไปใช้ในรถยนต์ก็คืออีกช่องหนึ่งเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์อีกช่องหนึ่งก็เสียบกล้องไป ก็ใช้อเนกประสงค์ได้ครับก็สามารถใช้ได้ทั้งสองช่อง ชาร์จกระแสสูงด้วยนะครับแต่ไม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 ่ชาร์จแบบ ไอ้ Adaptive Fast Charge หรือว่า Quick Charge นะครับชาร์จแบบธรรมดา ห้า โวลต์ หนึ่งจุดหก แอมป์นะ กล้องก็ทำงานไป นะก็พอเพียงพออะแดปเตอร์ก็สามารถจ่ายได้อยู่แล้วครับสาม สาม แอมป์กว่า ทีนี้มาทดสอบตัวของ เจ็ดสิบ mai Smart Dash Cam หนึ่ง เอส นะครับตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้บอก สองจุดสี่ แอมป์ก็คงจะเป็น เพราะว่าเป็นวงจรเดียวกันนะเป็นอันเดียวกันแน่แต่ว่าตัวนี้เพิ่มช่องมาอีกช่องแค่นั้นเองตัวนี้แค่ช่องเดียวอะไรประมาณนี้ นะครับดูว่าเขาจะจ่ายได้จริงหรือเปล่านะ เอาหนึ่งแอมป์ก่อน หนึ่งแอมป์จ่ายได้นะครับ จะถึง สามจุดสอง แอมป์เหมือนตัวของ เจ็ดสิบ mai Pro หรือเปล่านะครับ อันนี้ หนึ่งจุดหก แล้วครับ สองแล้ว ตกตกไม่ถึงสามครับตัวนี้ ตีโทษก็คือ สองจุดแปด ครับ สองจุดแปด ประมาณ สองจุดแปด แอมป์นะ สองจุดแปด แอมป์ก็จ่ายได้จริงๆแต่แรงดันไฟฟ้าค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ก็ตีไว้ สองจุดสี่ นะครับตามที่คู่มือเขาระบุเห็นไหม พอ สองจุดสี่ แล้วเริ่มขยับเป็น ห้าจุดหก โวลต์แล้วเกินนะจริงๆต้อง ห้าจุดห้า พอนะครับ ได้การได้ตัวนี้ ตัวกล้องก็ กินแค่ถ้าตัว เจ็ดสิบ ไม Smart Dash Cam หนึ่ง เอส กินเขากินแค่ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมถึง สองร้อย มิลลิแอมเองนะไม่ไม่ไม่ถึงขนาดเจ็ด หก เจ็ดร้อย มิลลิแอมเหมือนตัว Pro นะครับ ก็อะแดปเตอร์ทำงานได้ สองจุดสี่ แอมป์ตามที่ระบุจริงๆนะครับ ครับอันนี้ก็ทดสอบนะครับอะแดปเตอร์ตัว กล้องติดรถยนต์ เผื่อบางท่านอาจจะกังวลใจว่าสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมชาร์จได้เลยครับหนึ่งแอมป์นะ ช่องนี้ หนึ่งจุดหก แอมป์เลย หนึ่งจุดห้า แอมป์เลยนะครับเพราะว่าการแบ่งกระแสทั้งสองช่องนี้พออยู่แล้วกล้องเขาไม่ได้กินถึงขนาดสามแอมป์นะครับช่องนี้ได้สามแอมป์ช่องนี้ได้ หนึ่งจุดหก แอมป์ที่จริงเอามาเสียบช่องนี้ก็ได้นะครับตัวกล้องเนี่ยสายของตัวกล้องเนี่ยนะ ที่จะมา เนี่ยกล้องตัว เจ็ดสิบ ไม Pro มาเสียบช่องดำนี้ก็ได้นะ ก็กินแค่เจ็ดร้อยเองเจ็ดร้อยกินไปหนึ่งแอมป์เองเอาตีท้วนเลยนะ แต่ช่องนี้จ่ายได้ตั้ง หนึ่งจุดหก แอมป์ช่องนี้ก็อาจจะไปชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ สองแอมป์อะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วแต่ท่านเสียบช่องไหนก็ได้นะ แต่ถ้าตามที่เขาระบุเขาบอกให้เสียบช่องนี้นะ ครับ เพื่อจ่ายกระแสได้ดีๆคงที่อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับการทดสอบอะแดปเตอร์ของกล้องติดรถก็มีแค่นี้นะครับก็ท่านที่รับชมใหม่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ